รู้ก่อนซื้อ สี่ วิธีเลือกซื้อถังน้ำยังไงให้เหมาะกับบ้าน ถังเก็บน้ำจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น มีน้ำสำรองไว้ใช้ ไม่ต้องมาหัวเสียเวลาที่น้ำไม่ไหล สวัสดีค่ะ เกดนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีเลือกใช้ถังเก็บน้ำให้เหมาะสมกับบ้านกันค่ะ ข้อแรกนะคะ หาจำนวนปริมาณน้ำที่เหมาะสม อย่างแรกให้เราดูจำนวนคนในบ้านก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาจำนวนน้ำที่เราต้องการสำรองไว้ใช้เวลาฉุกเฉินค่ะ ให้เอาจำนวนคนนะคะ มาคูณด้วยวันที่ต้องสำรองน้ำนะคะ แล้วก็คูณด้วย สองร้อย ลิตร เท่ากับจำนวนน้ำที่ต้องสำรองใช้ สองร้อย ลิตรนะคะ ก็คือปริมาณน้ำที่ใช้ หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง คนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าในบ้านมี ห้า คน ให้คูณด้วยจำนวนวันที่น้ำไม่ไหล และคูณด้วย สองร้อย ลิตร จะเท่ากับ สองพัน ลิตรนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยต้องใช้ถังเก็บน้ำเนี่ยประมาณ สองพัน ลิตร เพื่อสำรองน้ำอย่างน้อยให้ได้ สอง วันค่ะ สอง พื้นที่ ให้เราสำรวจบริเวณพื้นที่ที่ต้องการติดตั้งถังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในร่ม กลางแจ้ง บนดิน ใต้ดิน ดาดฟ้า ความกว้าง ความยาว ความสูงของถัง กับพื้นที่ที่ต้องการจะติดตั้งนะคะ สำหรับบ้านนะคะที่ไม่มีพื้นที่สำหรับตั้งถังน้ำนะคะ เรามีถังเก็บน้ำที่สามารถเก็บน้ำไว้ใต้ดินได้ด้วยนะคะ สาม นะคะ วัสดุ วัสดุของถังเก็บน้ำนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีหลายแบบ แต่วันนี้นะคะจะยกตัวอย่างมาให้ สี่ แบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ถังสแตนเลส สอง ถังโพลิเมอร์ชนิดทึบแสงนะคะ สาม ถังโพลิเมอร์ชนิดไม่ทึบแสง และ สี่ ถังไฟเบอร์กลาสค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รวบรวมข้อมูลมาให้แล้วนะคะ โดยจะเปรียบเทียบในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน เก็บน้ำดื่ม ทึบแสง ไม่เกิดตะไคร่ ไม่เป็นสนิม สี่ อย่างสุดท้ายนะคะ เมื่อเราได้ถังที่เราต้องการแล้วนะคะ สิ่งที่ควรพิจารณาอีกอย่างก็คือ สินค้าที่เราเลือกเนี่ยควรมีมอกระยะเวลาการประกัน วัสดุข้อต่อ ควรเป็นทองเหลือง การล้างทำความสะอาดค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือสามารถติดต่อมาได้ที่ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Jarerat ด้วยนะคะ